สวัสดีค่ะบริษัทแชนคอนจำกัดและบริษัทเกรตติ้งไทจำกัดตักแกงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพะระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภาพของตะแกงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบแตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบป,ประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์024510780หรือทางอีเมล address mkt a s s i c h a n c o n c o t si. co. h ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ w w w c h a n c o n c o t h ขอบคุณค่ะ